ซึ่งพ่อไปทำตู้ให้กับทางวัดนะคะ เป็นวัดที่อ่าอยู่วัดบ้าน
ฝากมาให้ทุกคนเอ้ยพอเพิ่นมักแฮงใส่ตลอดเลย ไปใส่กะใส่เฮ็ดเวียกกะใส่ไปเที่ยวกะใส่เนาะจักเป็นหยัง
ที่ว่า เก็บสีความนี้
ได้เก็บซี่พร้อมบ่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ วันนี้นะคะหนูก็จะพาทุกคนนะคะไปดูการทำงานของพ่อสมศักดิ์นะคะ ซึ่งพ่อไปทำตู้ให้กับทางวัดนะคะ เป็นวัดที่อ่าอยู่วัดบ้านน้องตุ๊กนี่แหละค่ะเป็นวัดบ้านพลม่วงนี้นะคะ ก็ทุกคนไม่ต้องทักน้องตุ๊กนะคะ ว่าทำไมดูอ้วนขึ้น ใช่แล้วค่ะหนูอ้วนขึ้น หนูอ้วนขึ้นมากๆเลยนะคะ อ่าแม่เลี้ยงดีนะคะ ได้กินดีกินอิ่มนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะหนูทำอาหารรอพ่อแล้วนะคะ คือวันนี้ทำส้มตำแล้วก็ทอดไข่นะคะ แล้วก็เมนูตอนเช้าก็คือเป็นแกงผักใส่หัวปลา ก็ยังเหลือนะคะ ก็ มีประมาณสามเมนูนี่แหละค่ะ แต่ว่าส้มตำนี่ตำเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ที่ยังเหลือก็คือแค่เราเอามะละกอลงไปใส่ตำเครื่องมันก็แค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวน้องเตงจะไปหาพ่อที่วัดนะคะ ตอนนี้น้องเตงไปสวนยางกับแม่มาแล้วเรียบร้อยแล้วน้องเตงก็อาบน้ำแล้วที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาทำอาหารให้พ่อนะคะ หลังจากนั้นก็จะหาทำงานของตัวเองนะคะ อ่าแล้วแม่ก็นอนพักผ่อนอยู่นะคะ เพราะว่าแม่ก็เหนื่อย อันนี้เพิ่งทอดไข่เสร็จนะคะทำเจียวไข่ไข่เจียวเสร็จนะคะ ทอดไข่ แล้วหนูจะพาทุกคนไปดูพ่อสมศักดิ์การทำงานที่วัดกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แต่ว่าหนูมีร่มด้วยนะคะ ซึ่งร่มนี้ก็ได้มาจากประเทศไทย เดี๋ยวไปหาพ่อสมศักดิ์ไปจอบเบิงว่าพ่อเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่นะคะ แล้วก็ เป็นจังไดนะคะทำงานสองคนนะคะ มีอ่า น้าเคยตุ้ยนะคะ ทุกคนน้าเคยตุ้ยแล้วก็มีพ่อสมศักดิ์นะคะ บอกเลยว่าพ่อสมศักดิ์นะคะ เป็นคนจังหวัดสกลนครนะคะและเป็นคนที่ว่าเฮ็ดงานเก่งขนาดเลยค่ะทุกคนแล้วก็ขยันขันแข็งนะคะ ขนาดเพิ่นแบบยังแบบบ่หายดีปานใดแต่ว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานนะคะ ซึ่งแม่ก็บอกว่าถ้าบ่ไหวก็เออบ่ไปเฮ็ดว่านะ แต่ว่าพ่อเพิ่นก็บอกว่า เออพ่อเพิ่นไหวเนาะเพิ่นก็สิไปเฮ็ดแต่เนาะซึ่งก็ บอกพ่อหลายเทื่อแล้วนะทุกคนเนาะว่าเออถ้าบ่ไหวก็บ่เฮ็ดสินะเฮ็ดเท่าที่ตัวเองเฮ็ดได้ก็พอนะทุกคนเนาะบ่ต้องฝืนตัวเองเพราะถ้าฝืนตัวเองนะมันแฮ่งสิแบบเป็นหนักก็คือหนักกว่าเก่าสินะคะ แล้วก็มีอีกเมนหนึ่งนะคะ ที่น้องเตงอยากให้ทุกคนอะอยากให้แบบเอาให้พ่ออ่าน แต่ว่าเอาไว้แบบมือที่แบบดีๆก่อนนะคะ ซึ่งเมนนั่นนะเป็นเมนที่บอกให้พ่อสมศักดิ์นะแบบเกี่ยวกับการสูบบุหรี่นะคะน้องเตงก็บอกพ่อตลอดนะคะ ว่าอย่าสูบบุหรี่เยอะอย่าสูบบุหรี่เยอะจนแบบ เดี๋ยวลุงเตียงจะเอาเม้นที่คนไทยมาเม้น บอกพ่อสมศักดิ์เกี่ยวกับการสูบบุหรี่แล้วลุงเตียงจะให้พ่อสมศักดิ์อ่านเดี๋ยวเอาไว้ให้พ่อสมศักดิ์ กลับมาจากทำงานก่อนเอาไว้ตอนเย็นก่อนแล้วหนูจะให้พ่อสมศักดิ์อ่านแล้วมาดูกันว่าพ่อสมศักดิ์จะว่ายังไงนะคะแต่หนูบอกพ่อตลอดนะคะว่าอยากให้พ่อเออไม่ต้องสูบบุหรี่มากเพราะมันไม่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วพวกเนี้ยมันเป็นควันมันไม่ดีต่อร่างกายทำให้ปอดเป็นมะเร็งอะไรพวกเนี้ยคือลุงเตียงก็เป็นห่วงจุดนี้เช่นเดียวกันนะคะ ไปเดี๋ยวลุงเตียงจะไปหาพ่อที่วัดกัน ไปกันเลยค่ะ ทำอาหารเสร็จแล้วนะคะนี่โอ้ผม สวย <laughs> อ่าวันนี้จะไปกินข้าวป่าด้วยนะคะทุกคนดีกินข้าวป่านะคะเป็นเตรียมอุปกรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะมีพวกทำส้มตำนะคะแล้วไปหาซ่อนกุ้งอยู่แม่น้ำสารด้วยนะคะแต่ว่าทำอาหารให้พ่อก่อนนะคะ ส่วนแม่ยังนอนอยู่เลยนะคะเดี๋ยวหนูหาร่มไปหาพ่อที่วัดกันค่ะ ห้องครัวกันยังบ่ทันแล้วเธอทุกคนเนาะพ่อเพิ่นว่าเอาไว้แบบ พ่อเพิ่นอัน แล้วเวียกก่อนแล้วพ่อเพิ่นจะมาเฮ็ดครัวให้แล้วนะคะ เฮือนนี่ก็แบบบอกพ่อว่าอย่าเฮ็ดหลังใหญ่หลายเพิ่นก็เฮ็ดต่อต่อต่อจนสุดดินทุกคนเอ้ยเว้าบ่ฟังให้พ่อเพิ่นฟังเพิ่นเฮ็ดตามใจตัวเองเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นสร้างแต่เพิ่นก็ตามใจตัวเองล้วนๆเลย สวัสดีค่ะน้องกุ๊กกิ๊ก อันนี้มาย่างมามาเจอน้องกุ๊กกิ๊กนะคะก็เลยสิพากันไปอัน
คำท
ก็เลยสิพากันไปหาเบิ่งพ่ออยู่วัด มีบางคนถามน้องตุกว่า มีบางคนถามน้องตุกว่าเป็นอย่างอ่าสำเนียงน้องตุกว่าวะนะ รู้สึกว่าบ่คือไทยบ้านโพนม่วงเลยเพิ่นว่า เป็นน้ำเว้าภาษาไทยแล้วก็อีสานหลายบ่จักพอมาเว้าพี่แล้วมันก็ปนๆกันแน่ทุกคนเนาะ กุ๊กกิ๊กถามว่ามีคนถามว่ากุ๊กกิ๊กกับน้องตุ๊กข้ามไม่ไผสูงกว่ากันน้องตุ๊กสูงกว่ากุ๊กกิ๊กน้อยนึงน้องสูงกว่าห้าเซน แม่นบ่สูงกว่าห้าเซนสูงกว่ากุ๊กกิ๊ก
สูงกว่าน้อยหนึ่ง
สูงกว่าบ่หลายกุ๊กกิ๊กเพิ่นกับตัวสูงตัวใหญ่ทุกคนเนาะ
น้อยน้อย ประมาณนี้เลย
อืมสูงกว่าประมาณ ครึ่งนิ้วประมาณนี้ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กจักปีแล้วก็
สิบสี่
กุ๊กกิ๊กสิบสี่น้องตุ๊ก
ใช่ใช่ไป
สิบเจ็ดเป็นเอื้อกุ๊กกิ๊กสามปี
ใช่ไปไม่รู้ค่ะคน
สิบสี่ปีไม่รู้ห้าคน น้ำพริก ใส่หยาไปตุ้ยมาแล้ววะ ไปเบิ่งพอเห็ดอีหยังอยู่วัดเลย
พ่อน่ะ
เมื่อโลกนี้มีเธออู้มังยม เอาไปกินส้มหน่อยเนาะ ฮะ เฮาสิไปหาอีพออยู่วัด ย่างมาฮอดวัดแล้วทุกคนเลย ย่างสอดทางให้พากันลัดทาง
อ๋อเพิ่นเอ็ดอยู่นี่นี่มา
เออเฮ็ดอยู่ในอันกุฏิเพิ่น
อืมเพิ่นเอ็ดเอ็ด
นี่ย่างมาฮอดวัดแล้ว แท้จริงเขาคิดว่าเขาเฮ็ดปูนที่เขารู้สึกว่าขี้เหงื่อมันหลายแท้จริงเขาต้องแบบให้พ่อมึงประกาศแล้วมาเก็บขี้เหงื่อช่วยกันเนาะ
แม่
กูว่าคือสิดี
แต่ก็พากันเต้นให้เต้นมานะมันนั้นเป็นเดินเลยเนาะ
โอ้ อะ
หญ้าตายมันเลย
เห็นคิดสภาพละ เห็นกระเจ้าอัดคลิปตัวเองแล้วเบิ่งคลิปตัวเองแล้วรู้สึกแบบ
คลิปตัวไหน
เราทำได้ยังไงอ่ะ
จะอยู่ใส่
ตัวเต้นยินหาเรา
มีคนอาชีพอ่ะ
อีสาอัด
เอออู้ใบโพงามแท้
เอาไปปลูกอยู่หันเหรอ
โอ้ยเก๊ก เพิ่นว่าคันอันใดอยู่วัดแล้วเพิ่นบ่ควรที่จะไปปลูกอยู่เฮือน
ใบโพมันก็บ่แม่นแนวอยู่ละ
เอออันนี้เลยอีแตนนี่พ่อเพิ่นเอามา เครื่องอุปกรณ์เพิ่นครบไปแท้ได้พอนี่ เบิ่งเพิ่นอยู่ไหนเพิ่นตาย sorry
ยังไง
ฮ่าอากาศร้อนเนาะ เพิ่นกำลังเสื่อมอยู่ไหนพุ่นเนาะเพิ่นอีพ่อเพิ่นเฮ็ดแบบตู้ใส่เครื่องสินะเพิ่นก็ต้องเสื่อมเหล็กเนาะ อืม อยู่วัด พ่อ สิกลับมาเฮือนตอนไหนเฮาตำบักหุ่งกับทอดไข่ไปทา จะไม่เมื่อยบ่
เมื่อยก็เมื่อย
จะก็มาเออ เสียงอีพ่อก็เปลี่ยน ถ้าไอ้ตุ้ยแหละไอ้ตุ้ยจะไปเอาป่าให้อยู่หวะ ไปให้อยู่ตัวเนาะ ว้าว มือเดียวแล้วพอนี่นะ พ่อก็บ่อยากเว้าหลายทุกคนเนาะเพราะเจ็บคอ เสื้อกับ เอฟ ซี ฝากมาให้ทุกคนเอ้ยพอเพิ่นมักแฮงใส่ตลอดเลยไปใส่ก็ใส่เฮ็ดเวียกก็ใส่ไปเที่ยวก็ใส่เนาะจักเป็นหยัง
แล้วมาแล้วก็แล้ว
มื้อนี้บ่แล้วบ่มื้ออื่นมื้ออื่นพุ่นแหละเนาะได้ซับมื้ออื่นได้บ่
เด็กเก็บสีว่า เก็บสีความเนี่ย
ได้เก็บซี่พร้อมบ่ อ๋อ จะไม่เมื่อยบ่นี่กินข้าว
เมื่อเท่านั้นเนี่ยแล้วนี่เมื่อ
โอเค
เที่ยงแล้ว บ่ได้กินข้าวเช้า
โอ้บ่กินข้าวเช้าไอ้ตุ้ย
กินให้ได้
เมื่อโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว ฉันจึงเสียเธอไม่ได้ เอา เมื่อกี้กำลังเอามากอย่างบุนี่ ต้นอันนี้นะมีอีบงกระเล่นนะลายลายยานมันเด้โตแบบตาต้นที่แบบมีตาตัวใหญ่ๆเนาะ อยู่วัดเท่านี้ก็จะมีธาตุอีหยังอยู่ทุกคนเพิ่นก็จะเอาธาตุแบบมองไว้อีหยังแบบกระดูกอีหยังเสียทุกคนเนาะ กินเนาะมาชิมเนี่ย
เออเออ
ม่านวะสม
หวาน
ว่านวะ อีลี่ บ่เสือดอกอีก บ่ต้องมาตัวข่อย กระท่ามเมื่อกี้คิดตอบอย่างไดป้าเต็มต้นเลยอยู่ไทยเอิญมะปรางนะคะที่เราเรียกมะพร้าง
ทาง
อุ้ยยุงกัดแขน
เห็นอยู่
เออ
เอาคีบกัดบนนี้ไป คัน เห็นอยู่
ว่าอยากคาเลยนะแต่อดใจบ่ไหว
อืมคัน
อยู่วัดอยู่วานะ
โอ้ตัวนี้คือแซ่บ
ใส่ชิมเบิ่งดูมั่งนึง ข้อซิมในดู ข้อซิมในดูเออเนาะกินเฮาไปกินปลาเฮาไปเอาบางหยมเนาะแบบแล้วก็มีปลาแดกแตงเจียวคนมีข้าวคั่วกับมะเขือแล้วเอาไปหั่นนะ คนๆใส่มังยมแล้วตักกินนำกันมามากินแน่ เอาได้จะมากเดียวนี้
บ่เรื่องอ่ะ
มันบ่เรื่องเอาเบิ่งอ่ะจับสิเอาจับกล้องให้แน่จับกล้องให้นะ
เออ เอออืม ครับถึงกัน
ไม่ เดี๋ยวสิเอามากเดี๋ยวก็มาก มาปรางนะ มามาพุ่งเดี๋ยวใส่เอายังยัง มาพรุ่ง
มะปรางหวาน
มาพรุ่ง
มะพรุง
มาปรางมาพุ่ง โอ้มันต้นน้อยๆเองแต่ว่ามันติดเต็มต้นเลยเดี๋ยวจะเอาเข้ามา
อยู่ในวัดตังแซบ อืม
ชิมให้เบิ้ง เดี๋ยวบีบบ่
แล้วแต่
แล้วก็แล้วแต่
อืม
จะให้อะไรก็ตอบแทนมา
กูคิดว่าจำเจ้าเกลือคือสีแสบ เนาะ
กี่คนละ เดี๋ยวเบิ้ง
แสบ
โอ้ยส้ม ทำเสียงผู้หญิงสิโอ้ยส้มนะเสียงผู้ชายโอ้ยส้ม อืมแก้มันว่านเนาะ
อืม อ่ะที่เอา
เปลือกมันโคตรส้มเลยเด้
อยากคืนอยู่แต่อยู่สองหัวเป็น
อืมแม่ เดี๋ยวคืนได้แมลงเธอดีนะ
เอามึงมาคืน
มึงมาเขินนังวะกูมึงตายเก่ง นอนกันว่ารับตื่นมาตาตาดำหัวโพงวันพ่อฟูอยู่ มึงมาเกิดนังวะกู หัวได้อย่าพูด หัวได้เลย อีพ่อประเทศแล้วมาวันนี้
แล้วเราอะค่ะ
ยังพ่อไปซื้อมากินข้าวก่อนแล้วแมลงก็มากินข้าวแล้วแล้วก็พักผ่อนนิดนึงแล้วก็มาเฮ็ดต่อแล้วก็ อันนั้น
แล้วก็แล้ว
มื้ออื่นมาซ้ำอีกไอ้บอกไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ยยังเจ็บอยู่ไอ้ตุ้ย เจ็บหน้าเอิกกันบ่ เฮ้รถหันเนาะ
เจ็บก็พอเฮ็ดได้อยู่เวียกเบา
เรียกเบาเนาะเขาเรียกหนักก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ
เวียกเบาเวียกจอด
จอดเล็กจอดล่าเนาะ ถือว่าซวยวัดไปนำแม่นบ่นี่
ช่วยวัดนี่นะบ่ได้เอาเงินนะครับมันนั่นนี่นะช่วยวัด
อืม
อืมจะซื้ออุปกรณ์มาเฮามาเฮ็ดซื้อ
อืม
เฮ็ดให้วัดบ้านเฮาเด้
อ่า
บ้านเฮา
โดย
แล้วก็ยังมี
ไป
เอฟ ซี ผู้ใดอยากสร้างอยากสร้างอะ
ก็
มา
ก็ได้เนาะ
เออมาแล้วก็เสียให้เงินค่าสร้างก็ลดน้อยพลอยลงถ้าว่าว่ามันใหญ่ท่านท่านว่าเอ็ดมาลอกก็แกล้งน้ำมันน้ำเมืองนี่ก็บ่เอา
บ่เอาเนาะช่วยกันเพราะว่านี่ก็วัดบ้านพลม่วงนะ
นี่ครับ ไปช่วยวัด ช่วยบ้านเด้ ท่านว่าตั้งเป็นหลังบ่เป็นโรงครัวบ่เป็นกุฏิให้ครูบาอาจารย์อยู่บ่เออ ตัดหลังโครงหลังคาคอยสิเว้าเป็นราคา
แต่ว่ากุฏินี่ยังมีน้อยอยู่เลยเนาะเว้าตามวัดวัดเฮาเนี่ย
แม่นละยังมีบ้องพระอยู่เด้
กุฏิกุฏินี่แบบที่พักเป็นกุฏิเนี่ยมัน
ยังโรงครัวยังบ้องล้างถ้วยล้างบ่วงเมียนอาหารการกินยังบ่มีบัตรวันวันเฮา
มีน้อย ยังบ่ มีมีแต่แบบมองที่แบบเป็นศาลามองอาหารซื่อๆเนาะ
แล้วก็ยังสิม
สิมเออ
มันต้องมีสิมอีกอารามมีแล้วก็ต้องมีสิมบัตร
สิมนี่คือโบสถ์นะพ่อ
แม่น เวลาว่าอยากบวชพระเด้
อืม อ่าแม่มันบวชได้บ่เนาะถ้ามีโบสถ์แล้วก็บวช
ถ้าบ่มีสิมนี้ไปบวชพระนี่บวชบ่ได้อยู่ลาวนี่เป็นประเพณีของ
อืม
ลาวมาแต่ดึกดำบรรพ์
แต่บวชเนรนี่ได้ซื่อๆบวชเนรได้แต่ว่าบวชพระบ่ได้
เออบวชบวชจัวได้ แม่น
อ๋อแสดงว่าต้องมีซิมก่อนเนาะลาวเอิ้นซิมไทยเอิ้นโบสถ์
อืมอะไร
ไม่บอก
มีโบสถ์
จัวนี่เป็นศีลสิบเด้พระนี่ศีลสองร้อยสามสิบเจ็ด
บ่
ต่างกันในแนวนั้น
ต่างกันอือฮึ อันนี้ก็วัดนี่ก็อุ้ยเนาะบ่ว่าจะเป็นคนอเมริกาตั้งประเทศแล้วก็คนไทยเพิ่นก็ช่วยกันสร้างมาจะเป็นวัดงามได้นี่ พุ่น
เออ
อันนั้นก็เป็นการอู้เบิ่งเพิ่นแต้มนะแบบคนเฮ็ดบาปเนาะก็ต้องปีนคือต้นงิ้วสินะ
คนเอิ้นสัตว์นรก
สัตว์นรกเลยบ่
สัตว์นรก
ก็เป็นคนนี่แหละสัตว์นรกกับคนนี่แหละ
แม่นละสัตว์นรกกับคน
เออคนบ่ดีก็เป็นสัตว์นรกเขาเอิ้น
เป็นเปรตเป็นผีไปนะห้าห้อยซาดใส่กำ
แม่น ด่าพ่อแม่ไล่ก็เป็นเป็ดปากปากจูๆน้อยๆ ไปกินข้าวไปกุ๊กกิ๊ก
ใส่ ใส่กำใส่เวรห้าห้อยซาดนั่นแหละ
โอ้มาเอาซ้วยวะมาเอาซ้วยหรือมาเอาซ้วย เอาซ้วยห่อมาแล้วน่ะ อุ้ยดอกไม้ยังคืองามแท้แม่ อีพ่อมาเฮ็ดทุกคนกุฏิยังบ่ค่อยมีเลยกุฏิแบบมีแต่ มีแต่เพิ่นพักอยู่อั่นกุฏิเป็นไม้ตัวนั้นพุ่นเนาะ อันนั้นเป็นเจ้าแม่ธรณีแล้วก็ พระพุทธุดงค์อืม ตั้งแต่เรียนอยู่ไทยนี่ก็เริ่มฮู้เกี่ยวกับศาสนาหลายเพราะแต่ก่อนก็บ่ฮู้หยังเลย แต่ไปเรียนอยู่ไทยนะทุกคนเอ้ยเนาะเพราะว่าจะเป็นความคิดเออว่าแบบเออเฮาก็เป็นผู้ใหญ่หลายขึ้นเลยเนาะการที่เฮาไปไปมีสังคมแบบแล้วเฮาก็ไปหาประสบการณ์สินะเฮ็ดให้เฮาเป็นผู้ใหญ่หลายขึ้นให้เฮาเติบโตให้เฮาสามารถดูแลตัวเองได้เนาะแล้วก็เฮ็ดให้เฮาสร้างเว้าสร้างจาสร้างลมกับผู้ใหญ่รู้จักการมารยาทการไปการมาแล้วก็รู้จักประเพณีของประเทศไทยนำอีกและที่สำคัญขอบอกเลยว่า มีหลายๆคนบอกว่าลุงเต่งหั้นนะถ้าไปเป็นนักข่าวลาวนี่นะคือสิดีเนาะบางคนบอกว่าพ่อลุงเต่งหันเว้าเก่งแล้วก็เว้าไวเนาะมีหลายๆคนทักมาว่าถ้าไปเป็นนักข่าวนะคือสิดีเนาะถ้ามาเป็นแบบการเว้ากระจานี่คือสามารถที่จะไปเป็นแบบเพิ่มว่าอย่างเกาะ เป็นอหย่างเกาะ วิทยากรอีหยังเออเป็นอีหยังเกาะ วิธีกรเป็นวิธีกรเออนั่นแหละ เออจักแหละอีหยังบ่ไปเป็นอีหยังบ่เพิ่นเว้านะเออ เอฟ ซี เพิ่นเว้าหลายอย่างอยู่ว่าอยากให้น้องเต็งไปเป็นอย่างซ่านหั่นนะเพราะน้องเต็งเว้าเก่งแม่นบ่เนาะกับตอนแรกเว้าบ่เก่งทุกคนเนาะเฮ็ด YouTube แรกเว้าบ่เก่งแต่ว่าพอเฮ็ดโดนๆไปเนาะประสบการณ์เฮาก็เลยแบบว่ามันเริ่มแน่นขึ้นสินะเฮาก็เลยแบบสามารถสร้างเว้าสร้างจ๋าเนาะเวลาลบกับเพิ่นก็เว้าหลายเนาะเออจนคนรำคาญก็อุกใจอยู่กุ๊กกิ๊กอีพ่อไปอะได้สิไปตำบักหุ่งอีพ่อได้น่ะ
มาเอาซวยก่อนไหม
ใส่กันโฮมนี่เอา
อืม ไม่ใช่
ข้อหรอบ่นี่
อืม
ข้อว่าจังได
คอได้เด้อ
หากะเว้าติเอาจับไปบัดนี้หิว
เมื่อกี้นี่แหละ
โอเค เอาแล้วแล้วจังข้อเนาะ อุ้ยบงเออบ่มี
เยอะจ้ะ
<laughs> ตัว
มามันยุงกัดไหม
ตัวเดียวลูกเดียวเก่าได้เก่าว่ามันอยู่บงนี้ อีกเย
ยังยางลง
เมา เมาเอ้ยบงแต่เพิ่นแลนนะเอิดเลย ขอโทษเด้อ
ป่านเมื่อคืนนี้แหละ ตื่นขึ้นมาแล้วตื่นหน้าเจ้าของ
กี่ค่ะ กี่ไอ้จะได้เกาะ กุ๊กกิ๊กค่ะเรา เออเพิ่นเฮ็ดวัดนี่เพิ่นมีหลายชื่อให้พร้อมใด รายชื่อคนเฮ็ดวัดเนาะรายชื่อมันไผชื่อหยังชื่อหยังเนาะแต่ว่าชื่อคนไทยนี่เขาสิใส่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาลาวแต่ว่าแล้วแต่ไผสิอยากใส่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ภาษาลาวก็ได้ แต่ภาษาไทยนี่บ่มีไผเขียนเป็นดิก็เลยบ่ได้ใส่ ต้องให้เออมาเขียนให้เนาะ เขียนคือ <laughs> ใกล้เคียงละ โอ้ยบุญบานกันแล้วล่ะต่อไปก็สงกรานต์หาเงินจากไสเนาะสงกรานต์บัดนี้นะกุ๊กกิ๊ก หึ จะเอาเงินอยู่ไสมาเล่นสงกรานต์ ขอเงินเอา เอฟ ซี เอฟ ซี เอ้ยขอเงินเล่นสงกรานต์แน่ ด้านพอ
แล้ว
กุ๊กกิ๊กบอกว่าเฮาด้านพอเพิ่นว่าบ่อยากซื่อๆเด้อทุกคนเด้อ
มาท้าเสียมาหน่อย
เออเดี๋ยว เบิ่งเฮือนก่อน
ทอยพริกดู
มาพีก
พริก มาหาเลยแม่
เอื้อยมาจะเอื้อยกับน้องเท่ากันเลยเดี๋ยวมาตำบักหุ่งกันเด้อแล้วเอามือเด้อ
เสือก
เด้อ
เสือกมาแม่พริก
ซื้อหยังเสือก
มาแม่เสือกเจ้า
เสือกหยัง
โอ้ยจะให้มาทันคนนะ
บ่แม่นเขาเป็นคนเว้าคำหยาบบ่บ่บ่ฮู้จักคำหยาบ เดี๋ยว
มาตามอีสานมาอีสานสวยเวทอะไร
เออ เดี๋ยวเอาตุกไป ตามมาคุ้งให้อีพ่อก่อน เพราะอีพ่อเพิ่นหิวข้าวนะ พ่อเพิ่นพากินข้าว ตำเครื่องแล้วละยังแต่เอามาหุงลงไป เดี๋ยวเอิ้นแม่มากินข้าวพร้อมกันเลย ป้าตรงเตียงตำฟักเสร็จมาหูใหญ่ใหญ่ ยัดเข็มดิ แสงกล้องแบบมัน คือประเจิดประจ้าแท้ทุกคน แบบมันเป็นตรงที่แบบมันย้อนแสงอะนะแบบหน้าแบบขาววอกเลยเออ แล้วแบบเห็นบอนี่เป็นสีหนึ่งเนี่ยเป็นสีหนึ่ง อืม เป็นจะย้าน เบิ่งไหมตุ้ยแท้อู้จะเป็นศาสตร์ตุกเอ้ย อืม จะเป็นผู้ตุ้ย ซิมเบิ้งซิมเบิ้ง แซ่บบ่บ่แซ่บ อืมส้ม อืมน้ำตาลนิดหนึ่ง เผ็ดเด้อ อีแม่เพิ่นนอน เดี๋ยว ปลุกแม่ไปกินข้าว อืม อากาศน่ะร้อนร้อนทุกคนมาเนี่ย ฮะ อากาศน่ะร้อนร้อนแบบ มันร้อนปะล่ำปะเหลือยเลยทุกคนเนาะ อืม ว่าทางใจ เหมือนหัวใจเนี่ยกลองใจเธอใจเธอทำให้ฉันได้เจอเธอเธอที่ดีดี แต่งตัวมากแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวโอ้ยเนาะ
เขาบ่รู้วันนี้นะ
yes
ซิมแน่
อืม ดูสิติเผ็ดก่อน
ไม่อร่อยเหมือนคนทำเลย
อ้าว เคยชิมฉันแล้วเหรอ
แซ่บ
แซ่บไปกินอยุเตียงนอกเพื่อมันจังบ่ฮ้อนเพิ่นว่า อืม มีแต่มะฮุ่งแล้วก็ไข่ที่ต้มมาเมื่อเช้านี้แล้วก็ รู้สึกเสียงตัวเองเปลี่ยน เสียงแตกเต่ากับบ่จัก แล้วก็แกงผักแล้วก็ทอดไข่ ไป มาเด้อทุกคนเด้อไปกินข้าวนำกัน ถ้ามาแล้วเมื่อกี้นี่
แล้วว่ามาว่ะ
อืม กี้ก็แอบเข้ามาให้แน่ นี่
แล้วเราอยากให้รู้ว่าเราสร้าง ยี่สิบเก้า บ่อแรกนี้ยังไงเราใช้สว่านขนาดใหญ่เจาะลงไปใต้ดินลึกหลายร้อยฟุตนะครับ
แบบหอยการแต่งกิน
อยากกินดอกมักหย่มอยู่เอ็ดดอกครับ
แม่เพิ่นนอนอยู่เดี๋ยวน้องเต็งสิไปปลุกแม่ แม่กินข้าวแต่ว่าน้องเต็งขอกินน้ำก่อนเพราะว่า ได้กินน้ำแห้งอากาศมันร้อนทุกคนเนาะอากาศมันร้อนอันนี้นะอยากกินแต่น้ำตลอดเลย ห้องตัวนี้เฮ็ดบ่ทันแล้วเทื่อห้องตัวนี้หันเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นห้องรับแขก มีเงินก่อนเนาะเฮ็ดห้องรับแขกห้องนี้หันเดี๋ยวนี้เป็นห้องเก็บเครื่องแล้วก็ น่าจะเฮ็ดอีกห้องหนึ่งห้องเต็งหัน ก็สิเฮ็ดห้องนอนใหม่ มีเงินเพิ่นแหละมาเอาไปก่อนทุกคนเด้อ ดีแต่ว่าตัวในบ้านทันแล้วแล้วตัวในครัวเรือนแล้วอย่างแต่เรือนครัวที่ยังบ่ทันแล้วดี แม่เอ้ย แม่ ไปกินข้าว
กินอะไร
กินข้าวหาลูกไหม
ยาก
ตามมาหุ้งทอดไข่แล้วละเด้
อืมอืม
แล้วจะโดดแล้ว ลูกมาแล้วกินข้าวเด้อ แม่เพิ่นอยากนอนปล่อยเพิ่นนอนก่อนแล้วก็เลย ของกินกันจะจงไว้แบ่งให้เพิ่น เดี๋ยวกินข้าวเด้อทุกคนเด้อไป
เครื่องนี้ซูนมันเป็นย่างเน็ตมันคือเบิดไวแท้
บ่ฮู้ คือกันแซ่บบ่พอ เป็นยัง ส่งเสียงไปห้าซูนวะ
เครื่องนี้ซูนมันเป็นย่างเน็ตมันคือเบิดไวแท้
แซ่บไปห้าซูนเหรอ ห้ามซูนอีกนะซูนเขาสิเขาจะฟังบ่ฟังไงเนาะ
เออ บ่ฮู้แล้ว
อืม กินข้าวน้ำพริกเดี๋ยวน้ำพริกกินข้าว ส่วนแซ่บพุ่นวะ ทอดไข่นี่โอ้ย
มันประสดได้หันไอตุก
อืม
มันว่าหน้าตาบ่เป็นตาแซ่บมันว่าสิ
ทอดไข่แซ่บเนาะไปเห็นปะ
กูงับคอไข่แซ่บไปลูก
มันบ่เด็กน้อยกันยอง อืม
มึงประสดมันบอก มึงว่าเขากินบ่เป็นตาแซ่บมาแล้วมึงบอกเติมแซ่บ
ทอดไข่แซ่บอีหลีวะ เกี่ยวกับพูดกับฟัง งับไปพุ่น จำมันพูดงับไปพุ่นอันนี้สุดท้าย มาเนี่ย
ช่วยกัน
อืมคือดีแล้ว ข้าวอะพ่อ ที่ลาวก็มักเบิ่งข้าวไทยแต่พอเนาะ ที่ลาวให้เบิ่งแต่ข้าวไทยได้ ทีวีอย่างกับเบิ่งแต่ข้าวไทยนั่งไทยตลอดเลย
ก็คือทุกอย่าง
อืม โทรทัศน์มีแต่ก็บุญโหสับได้เบิ่งแต่ข้าวไทย กับการ์ตูนไทยซ่องบูมแมลงค่ะนะ
ขนาดเว้าอย่างเว้าภาษาไทย
ขนาดนี้การ์ตูนยังว่าภาษาไทยทุกคนเอ้ยเว้าไทยปนลาวขนาดบ้านนอกอีกฮะ ช่องอะพ่อ
แฮงเว้าแฮงขึ้น
มันมักเบิ่งหลายอีพอ แต่ก่อนเบิ่งโทรทัศน์แต่เดี๋ยวนี้เบิ่งในโทรศัพท์ โทรศัพท์ไวกว่าโทรทัศน์อีกนะเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
เขาก็แบบนำเข้า
กินข้าวไอ้ต้น